โครงการดีๆกันหน่อยนะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่น่าประทับใจซึ่งตำรวจจราจรสองนายนี่นะครับก็ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนนะครับมีสองกรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกก็คือเด็กผู้ชายสำลักอาหารที่ติดคอส่วนอีกหนึ่งกรณีนี่นะครับก็คือมีคนเนี่ยเป็นลมหมดสติอยู่ในรถยนต์แล้วก็มีตำรวจจราจรในพื้นที่เขาปั๊มหัวใจทำ ซี พี อาร์ ช่วยชีวิตปฐมพยาบาลเอาไว้ในเบื้องต้นนั่นเองครับและในโครงการทำดีมีรางวัลนะครับทางด้านของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มอบเกียรติบัตรในโครงการทำดีมีรางวัลเพื่อเป็นการชื่นชมและเป็นขวัญกำลังใจกับตำรวจจราจรสองนายนะครับที่ได้มีการใช้ความรู้และทักษะการปฐมพยาบาลช่วยเหลือประชาชนจนปลอดภัยครับ เรายังคงมอบรางวัลให้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนายตำรวจที่ทำความดีนี่ครับทำดีก็ต้องมีรางวัลมอบให้นะครับวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์
ค่ะ
พันธุ์เพ็ชร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบเกียรติบัตรในโครงการทำดีมีรางวัลให้แก่ตำรวจจราจรสองนายนั่นก็คือสิบตำรวจเอกกฤษณชัยศรีเจริญผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ชนะสงครามซึ่งท่านนี้นะครับช่วยชีวิตเด็กชายที่สำลักอาหารติดคอและอีกนายหนึ่งนะครับนั่นก็คือสิบตำรวจตรีอนุชิตคานสวัยผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.คลองตันนะครับตำรวจนายนี้เนี่ยทุบกระจกรถยนต์แล้วก็ทำการ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตชายที่ประสบอุบัติเหตุจนหมดสติอยู่ภายในรถซึ่งก็มีปรากฏคลิปภาพสองเหตุการณ์มีกระแสชื่นชมถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสื่อสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีแรกนะครับที่ช่วยเด็กชายรายนี้ซึ่งสำลักอาหารติดคอโอ้โห
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าช่วยเอาไว้ไม่ถูกวิธีหรือช่วยเหลือไม่ทันนี่นะครับก็ถือว่าน่าจะเกิดอันตรายพอสมควร
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็วิธีการในการปฐมพยาบาลก็ต้องทำอย่างถูกวิธีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นกรณีแรกนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสิบตำรวจเอกกฤษณชัยศรีนวลขออภัยครับศรีเจริญผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ชนะสงครามขณะขับรถจักรยานยนต์ปฏิบัติหน้าที่บริเวณถนนจักรพงษ์สังเกตเห็นเด็กชายยืนก้มหน้าบ้วนน้ำลายได้สติดี จึงรุดเข้าไปสอบถามได้ความว่ามีอาหารติดอยู่ที่คอนะครับซึ่งทางสิบตำรวจเอกกฤษณชัยจึงได้ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะฮะตำรวจนายนี้ทำยังไงสำหรับวิธีการปฐมพยาบาลนั่นก็คือเขาเนี่ยจะมีการรัดกระตุกที่ท้องเหนือสะดือแล้วก็ใต้ลิ้นปี่นะครับก็เป็นท่าอย่างที่เห็นเลยนะครับซึ่งก็เป็นไปตามหลักการปฐมพยาบาลก็เลยทำให้อาหารที่ติดอยู่ในบริเวณลำคอหลุดออกมาจนเด็กชายคนนี้ปลอดภัยดีนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ใครที่มีลูกหลานนะครับกำลังรับประทานอาหารแล้วก็เกิดอาการสำลักนะฮะอาหารติดอยู่ที่บริเวณลำคอก็สามารถใช้วิธีการดังกล่าวในการปฐมพยาบาลได้เช่นเดียวกันแต่แนะนำต้องทำอย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าถ้าทำผิดวิธีเกรงว่าจะมีอันตรายมากกว่าเดิมนั่นเองครับ ส่วนกรณีที่สองนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับขณะที่สิบตำรวจตรีอนุชิตคานสวัยผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.คลองตันปฏิบัติหน้าที่อำนวยการจราจรอยู่บริเวณถนนพัฒนาการซึ่งก็ได้รับแจ้งทางวิทยุว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันบริเวณปากซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครจึงได้เดินทางไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บเป็นชายนอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่ภายในรถยนต์นะครับและประตูรถยนต์ล็อกอยู่ไม่สามารถเปิดได้ซึ่งสิบตำรวจตรีอนุชิตได้ตัดสินใจทุบกระจกรถยนต์เพื่อเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากรถยนต์คันดังกล่าวและก็ได้ทำการปั๊มหัวใจเนี่ยครับ ซี พี อาร์ อย่างต่อเนื่องเพื่อรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวต่อไปนั่นเองครับชื่นชมทั้งสองนายนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ช่วยชีวิตทั้งเคสของเด็กชายแล้วก็เคสของผู้ชายนะครับที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เป็นลมหมดสตินะครับก็ต้องมีการปั๊มหัวใจกันนี่นะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับตำรวจจราจรทั้งสองนายนี้นั่นเองครับ